อุ้ยปลากด โอ้ไซส์ สวยเลย โอเค เฮ้ย โอ้มาแล้ว ปลาลาตัวที่สองของเฮา โดน เฮ้ยปลาอะไรเนี่ยอุ้ยปลากระแห่ครับ โอ้โหสวยงามมาก ปุ๊บ ว้าว โอ้โห สุดยอดครับ อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะปลามาใส่เบ็ดในแม่น้ำเลยนะครับตอนนี้คือ น้ำเริ่มลดจนเห็นก่อไข่แล้วนะครับแต่ที่จริงคือมันต้องลดกว่านี้สักหน่อยหนึ่งมันถึงจะโอเคนะครับ เบ็ดวันนี้ก็เหมือนเดิมครับเบ็ดเสียบ โชกุนเบอร์8อ่ะนี่ดูตะขอหน่อยนึงโชกุนเบอร์8บีบตะขอนะครับกับเบ็ดโจก ต้องเอามาเผื่อไว้แล้วครับโอเค หวังว่าวันนี้ผมจะเริ่มได้ปลาลาดนะครับมีหลายเตือนแล้วที่ผมบอกว่าช่วงนี้คือมันน่าจะโดนปลาลาด แต่มันบ่โดนนะครับ วันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะพลาดละ ต้องโดนของเราละ อ่ะสำหรับวิธีเกี่ยวเหยื่อผมนะครับก็ยังเกี่ยวเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เกี่ยว ส่วนหาง อ่ะ นี่ เหลือส่วนหัว คือหัวมันดิ้นที่นะครับ มันจะสดครับ ถ้าปลาน้อยบกวนนะ แล้วก็เสาะเสียบหลังก่อไข่ก่อไม้อย่างพวกนี้ครับ ปลาลาดมันชอบมาอยู่ครับ ช่วงนี้ผมว่าปลาลาดน่าจะกินเบ็ดดีละ น่าจะแบบพลาดแล้วครับ ตรงนี้ เหมือนเดิม มัดไว้ เซฟสำหรับปลาใหญ่กินเบ็ดหลุด ที่หนึ่งผ่านไป ปลากระทิง มัน เฮ้ย โดนนะครับ โอ้โห มาแล้วครับตัวที่หนึ่ง ตัวแรกของเขา ปลาฉลาดนะครับ โอเค ตัวแรกครับ ตัวแรกแหกหมาน ปลาฉลาดปลาฉลาด ปลานี่แม่น้ำเมยนี่ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่านานๆจะเจอตัวใหญ่ครับ โอเค อันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่ตัวน้อย ไซส์ปกติทั่วไป เบ็ดโยนสีเอ็นนิดๆนะครับ เอ็นเบาๆ สายตึงครับ อยู่ไหม มันไม่ดิ้นนะ เดี๋ยวซื้อหน่อยซื้อ สายตึงครับเดี๋ยว แต่มันบัดดิ้นอ่ะ ถือ <laughs> เฮ้ยมันไม่ดิ้น ทำไมมันไม่ดิ้นล่ะ ปกติถ้าอยู่มันต้องดิ้นนะครับ เฮ้ยมันไม่ดิ้น โอ้ยอยู่โอ้ยสวิงสวิง สวิงมันใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอ้ปลาอย่างนี้ อุ้ยปลากด โอ้ไซส์ สวยเลย โอเค โอ้ตัวที่สอง วันนี้มีลุ้นนะครับ ตัวที่สองไซส์สวยเลย โอ้หวานก็มาอยู่เฮ้ย โอเคครับตัวที่สองครับ ไซส์3 ขีดน่าจะได้อยู่ครับตัวนี้ สวยสวยสวย ตัวครับการตั้งหน้าหันรุดนะครับ มันหลุดนะ แต่มันนิ่งอ่ะ เนี่ยคันรุดนะครับ โอ้โห ไม่อยู่อ่ะ โอ้โหคันรุดแต่บอยู่นะครับ เสียดายอ่ะ กิ่งไม้ข้างล่างเยอะนะ โอ้ มาแล้วครับตัวที่ซ้อหาครับ โอ้ยยังกระตุกอยู่เลยเพิ่งตาย โอเคปลาลาตัวแรกของเขา กินเหยื่อกินเบ็ดลึกอ่ะกินลึกครับมันก็เลยตาย โอเคตัวที่หนึ่ง ไซส์สวยอยู่นะไซส์นี้โอเค3ตัวยังมาได้ซ้ำชนิดกันเลยนะครับตัวแรกปลาฉลาดตัวที่สองปลากดตัวที่สามปลาลาดหรือปลากระทิง กินลึกซะด้วย นะ ตอนนี้ผมหาแหมหนึ่งรอบแล้วนะครับ ผมหาไปแล้ว ตอนนี้คือได้ปลาแค่3ตัวนะ อันนี้ขึ้นเริ่มรอบใหม่แล้วนะครับ โอ้โหท้อเลยวันนี้ เบาวงเลยอะโอ้โห จากท้อ แต่ก็ยังไม่ค่อยมีลุ้นเท่าไหร่ อ่ะ ตัวที่4ของเขา ปลาแค่ขี้หมูหรือขยงหิน4ตัว บ่มีซ้ำสักตัวเลยนะครับตอนนี้ โอ้ทำอะไรกับวันนี้ดี ดู ขยงหิน โอ้โห วันนี้ผมจะได้ปลาไหมเนี่ย ดีนะได้ปลากดใหญ่มาตัวหนึ่ง ปลาหายากเหลือเกินช่วงนี้ เอ๊ะ ขยับเบาๆ ขยับเบาๆนะ หวานอยู่นะ โดนไหมอะ โอ้โหทุกคน <laughs> ไม่อยากจะเชื่อ ดู ป่าแก้มจ้ำ ตัวที่ นี่ตัวที่อะไหรตัวที่5บัดซ้ำหมดสักตัวเลยนะครับตอนนี้ เฮ้ยตัวที่4เอ้ยตัวที่5แหละนี่ได้ป่ายังบัดซ้ำชนิดกันเลย โอเคครับหนึ่งตัวครับป่าแก้มช่ำครับ ป่าปกปีกแดง โดนป่ายังไงกับมาได้ หลงต่อไปเฮ้ยเฮ้ยขยับขยับ ขยับออกขยับออก ขยับออก เฮ้ยนั่นนั่นขยับขยับขยับ ขยับครับ โอ้ตึงอยู่นะตึงอยู่นะ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนก่อน โอ้ สายเดียวเลยโอ้ยหลุดไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย โซนนี้นะครับ2ตัว โอ้ยหลุดมาง่ายขนาดนี้แสดงว่า โอ้โหติดบะแน่น โอเคดีนะครับยังมาตันอยู่ โอ้ไซส์เดียวกันเลย โซนนี้โดนไซส์เดียวกัน2ตัวเลยครับ โอเคเห็น1ตัวครับ โอ้แสดงว่าปลาอยู่โซนนี้นะเนี่ย แต่ว่ามันไซส์เนี่ยไซส์เดียวกันเลย เฮ้ย โอ้ มาแล้ว ปลาลาตัวที่สองของเฮาโอ้โหวันนี้ ถามว่าได้ก็มันเริ่มได้แล้วนะครับตอนนี้คือเริ่มรู้สึกว่ามันได้เรื่อยๆแล้วแสดงว่าป่ามันเริ่มกินช่วงบ่ายนะครับ โอเคแหมหนึ่งตัวครับ โอ้ เนี่ยมันเป็นร่องน้ำนะครับ เฮ้ยโดน เฮ้ยโดนปลาอะไรครับโอ้โหปลากดเหลือง โอ้โหแหมหนึ่งตัวครับ โอเคปลากดเหลืองแหมหนึ่งตัวนะครับ เหลืองอลามเลย ดู มันไม่ใช่จะหาง่ายๆนะกดเหลืองเนี่ย หายากกว่ากดค้างอีกนะเนี่ย โอ เคครับ กดเหลืองแหมหนึ่งตัวครับ ไปไปมากะ ปลากินรอบบ่ายนะครับได้เรื่อยๆครับรอบบ่าย 4-5 ตัวละ ครับคุณไหมครับ แหมหนึ่งรอบครับ รอบตะกี้นี้ได้ป่าไปประมาณ 4-5 ตัวน่าจะได้อยู่ ดูรอบนี้ครับจะได้กี่ตัว แดดเริ่มบดละ เริ่มเย็นละ โดน โอ้โห ปลากดครับ ตัวแรกโดนแถมแล้วนะครับแสดงว่ารอบนี้ก็มีรุ่นนะครับ โอ้โหตัวแรกของรอบ อันนี้น่าจะนับเป็นรอบที่3นะครับโอเคแถมหนึ่งตัวครับ จุดเดิม โดน เฮ้ยปลาอะไรเนี่ยอุ้ยปลากระแห่ครับ โอ้โหสวยงามมาก ได้แหมหนึ่งตัวครับปลากระแห่ โอ้ดูครับ นี่สวยเลยตัวนี้ สั้นด้วยนะทรงสั้นด้วยแต่หางข้อหางยาวไปหน่อย โอเคแหมหนึ่งตัวครับ โอ้วันนี้นี่ บอกเลยว่า ได้ปลาหลายชนิดมากเลย น่าเดี๋ยวลองไปนับดูนี่นะกี่ชนิดแล้วกลับมาพูดนะครับแถมหนึ่งตัวครับปลากระแหครับ โอ้โห ตอนนี้ก็สีแรงพอสมควรแล้วนะครับ <laughs> แต่เรายังเหลือใจไว้แถมหนึ่งรอบอยู่นะครับ โอ้โห ได้ปลาทอดมาเห็นหนึ่งตัว แค่ขี้หมูครับ หรือขยงหิน โอเค ยังดีกว่าไม่ได้ปลาครับ เห็นหนึ่งตัวครับ ได้นะครับโอ้ยอย่างนี้โอ้โหหัวเสียม โอเค ก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้ครับ อันนี้จะเป็น รอบสุดท้ายของเขาแล้วนะครับผมจะเก็บเบ็ดละหลังจากนี้ก็คือ ได้กี่ตัวเลยครับมาลุ้นกันครับว่ารอบสุดท้ายเขาจะได้กี่ตัวแต่ที่แน่ๆคือวันนี้นี่ หลายสายพันธุ์มากเลยครับ นี่ครับหนึ่งตัวครับ กดหัวเสียมนี่โหมือเศร้ามาเลย <laughs> วางบนสวิงดีกว่า อันนี้จะเป็นการสุดท้ายที่ เอาใส่แต่เจ้านะครับแต่ว่าผมย้ายไปใส่ตังบนปุ่นอ่ะ7 หลัง หัวมันจะมีป่าอย่างหรือเปล่า อุ้ย เหมือนสั่นสะอู้อู้ อู้ใหญ่ใหญ่ อุ้ยมันมากินแถวน้ำตื้นว่ะ มากินแถวน้ำตื้นนะครับ เนี่ยติดแน่นไหมดูก่อน โอ้เดี๋ยวไม่ค่อยมั่นใจ ดึงเลยได้ไหม โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยมันมากินแถวนี้อ่ะ อุ๊บ เอ้ย โอ้ยไหนเนี่ย ปุ๊บ ว้าว โอ้ สุดยอดครับ โอ้ ไอตัวนี้มากินน้ำตื้นน้ำแถวนี้ ดู แก้มเอ้ยใจเองก็ตะภาคสารวิน ตอนที่ผมกำผมนึกว่ามันใจตะภาคนะครับผมนึกว่าเป็นปลาเวียนมุ่นนะ โอ้โหตะภาคสารวินครับ โอ้ใจมากเลยอะ ดูอะโอ้ไซส์นี้ไม่ได้เจอบ่อยนะเนี่ย แก้มแดงนะครับดูแก้มมันจะสีแดง นะครับ โอ้ ใหญ่ตะภาคสารวิน ใหญ่เลย <laughs> โอ้ สุดยอดครับมาได้รอบสุดท้ายนะครับ ป่ามันอยู่โซนแถวนี้นะครับมัน ไม่ได้อยู่โซนตั้งอีหิมแม่น้ำครับมันอยู่โซนตั้ง ชิดฝั่งนี่นะครับ หลังต่อไปสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายของจริงละ โอ้โหจะโดนหรือเปล่าแต่ตะกี้คือไอ้รอบตะกี้โดนบักแค่ขี้หมูมา อึ๊บ ว่างเปล่า <laughs> ไม่เหลืออะไรสักอย่าง โอเค เดี๋ยวไปสรุปป่านะครับ โอ้ถือว่าได้เยอะอยู่ อ่ะเอาละครับ สรุปนะครับ ป่าวันนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้ตัวใหญ่ๆมา3ตัว เป็นตะพาก1ตัว แล้วก็ปลากด2ตัว ถ้าบ่ได้3ตัวนี้นี่ โอ้โห ทริปนี้นี่ผมแบบแทบจะไม่ได้ปลาใหญ่เลยนะครับ โอ้เกือบแห้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมใจเบ็ดหลายรอบมากเลย นี่แล้วก็มีปลาลัดตรงนี้แฮม2ตัว อันนี้ตายนะครับ3ตัวนี้ โอ้ย คือผมใจเบ็ดประมาณ4รอบหรือว่า5รอบนั่นแหละผมก็จำมาได้เนี่ยได้ปลามาเนี่ยเราเบ็ดผมอะ30หลังนะครับไม่ใช่ว่าแค่5หลัง10หลังนะดูดิ โอ้โห เกือบแห้วเกือบไม่ได้กับข้าวแต่ไอ้กด2ตัวนี้ก็พอกินแล้วนะครับนะครับสำหรับทริปนี้นะครับผมก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับสวัสดีครับ มันเยอะมันใหญ่มันเป็นปลาใหญ่ ตะพากใหญ่ตอนแรกนึกว่าไอ้ อะไรนะนึกว่าปลาเวียง